สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูมิ้นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูมิ้นจะมาสาธิตวิธีการสอนการสวมกางเกงขายาวแบบเอวยืดค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันเลยค่ะ กางเกงขายาวแบบเอวยืด เรามาเตรียมกางเกงให้เด็กๆก่อนเลยค่ะ โดยการกลับตะเข็บกางเกงออกมาไว้ด้านนอกนะคะ เพื่อจะเป็นการฝึกให้เด็กๆเรียนรู้การสังเกตค่ะ แล้ววางกางเกงลงให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นที่หนึ่งให้เด็กๆหยิบกางเกงขึ้นมานะคะ ขั้นที่สองกลับตะเข็บกางเกงเข้าไปด้านในค่ะ ขั้นที่สามจับเอวกางเกงและหันเป้าของกางเกงมาไว้ด้านหน้านะคะ ส่วนที่เป็นด้านหลังของกางเกงจะมีโลโก้นะคะ ขั้นที่สี่สวมกางเกงขาซ้าย ขั้นที่ห้าดึงกางเกงขาซ้ายขึ้น ขั้นที่หกสวมกางเกงขาขวา ขั้นที่เจ็ดดึงกางเกงขาขวาขึ้น ขั้นที่แปดลุกยืนและดึงกางเกงจับเอวกางเกงให้เรียบร้อยค่ะ วิธีการสอนการสวมกางเกงขายาวแบบเอวยืดก็จบลงไปแล้วนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำคลิปวิดีโอการสอนนี้ไปฝึกให้ลูกๆที่บ้านได้ค่ะ วันนี้ครูมิ้นก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ